ข้อนี้ครับคำถามข้อนี้พศนี่ย่อมาจากอะไรครับ
ใช่ครับ พศมาจากพุทธศักราช
โอ้โหสุดยอดมากๆน้องเจมส์นี่เก่งจริงๆประเทศไทยใช้ว่าพศ
Wow!
แต่ประเทศอื่นๆหลายๆประเทศโดยเฉพาะในประเทศตะวันตกเนี่ยนะครับเขาจะใช้ว่าคศนะเขาใช้ว่าคศนะครับนี่นะครับคศครับคำถามของเราถามว่าคศ ย่อมาจากอะไร ระหว่างคริสตศักราช
ศักราชหรือ
กับ คริสตศักราชครับมีทัณฑฆาตหรือไม่มีทัณฑฆาตเอาละครับ15
คริสต์ศักราช ข้อหนึ่ง
วินาทีจับเวลา
เลยตะ คริสตศักราช
จะยังไงดีครับยังไงดี
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ตอบว่าข้
หนึ่งครับ
1
อ 1คริสตศักราช ทำไมตอบข้อ 1 ครับ
เพราะว่าเคยเห็นนะครับ คุณครูเคยเขียนบนกระดานครับว่าคริสตศักราชไม่ใช่คริสต์ศักราชครับ
อ๋อ
แล้วก็คุณครูเคยอ่านให้ฟังด้วยครับ
คุณครูเคยทั้งเขียนทั้งอ่านให้ฟังเลย
ครับ
มั่นใจมากว่าเราไม่ได้ฟังผิด
ครับ
มั่นใจมากว่าคุณครูก็ไม่ได้พูดผิด
ครับ
นะครับถ้าพี่ถามว่าอย่างคริสต์ศักราชนะครับปีนี้เท่ากับคริสต์ศักราชที่เท่าไหร่ครับ
2013
Wow!
2013 นะครับนี่น้องๆนะครับถ้าพูดถึงคศกับพศนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าพศนี้ตรงกับคศเท่าไหร่นะครับให้เราเอาพศนะครับไปลบกับ543แล้วเราก็จะได้คำตอบมาว่าเอ๊ะตกลงแล้วเป็นคศเท่าไหร่นะครับคศเนี่ยนะครับเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ที่พระเยซูประสูติครับ
ตั้งแต่พระเยซูประสูติถูกต้อง ทีนี้พี่ลองถามทีมฮอนกฮูกบ้างถ้าฮอนกฮูกมีสิทธิ์ตอบจะเลือกข้อ 1 หรือข้อ 2 ครับ
คริสต์ศักราชค่ะ
คริสต์ศักราชข้อ 2ทำไมเลือกอันนี้ครับ
มันอาจจะพลิกล็อกเป็นคริสต์ศักราชก็ได้ค่ะ
อ๋อมันอาจจะพลิกล็อกเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วกองเชียร์คิดว่า 1 หรือ 2 ครับ 1 คริสตศักราชนะครับทีมกอไก่ตอบมาแล้วว่าข้อ 1 คริสตศักราชเป็นคำตอบที่เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ดครับ เด็ดหรือไม่เด็ดครับ และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดค่ะ
ไม่เด็ดนะครับไม่เด็ดนะครับคำนี้นะต้องเป็นคริสต์ศักราชครับต้องเติมทัณฑฆาตไปบนตอเต่าด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคำนี้นะคำว่าคริสต์มาจากภาษาอังกฤษซึ่งถ้าเราตัด ทัณฑฆาตออกไปมันจะกลายเป็นคริสตศักราชมันดูมีลักษณะของการเป็นคำสมาสซึ่งคำสมาสจะต้องเป็นบาลีกับสันสกฤตเท่านั้นแต่นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเราไม่จำเป็นต้องตัดเครื่องหมายทัณฑฆาตออกไปนะครับนะเราก็สะกดว่าคริสต์ศักราชได้เลยอย่างนี้นะครับ